ในวันที่ สิบ กันยายนที่จะถึงนี้นะครับ ก็จะมีอีเวนต์ collabo กับอนิเมะน้องใหม่ที่เพิ่งจบไปอย่าง Rose of Recatcher นะครับ เรียกได้ว่ากระแสค่อนข้างจะมาแรงในช่วงแรกนะ ส่วนช่วงท้ายเนี่ยก็เดี๋ยวค่อยพูดกันในไลฟ์แล้วกัน โอเค เราจะมาพูดถึงเรื่องอีเวนต์มีอะไรกันบ้างนะครับ ถ้าที่ดูรายละเอียดตามภาพเนี่ย ก็จะมีเรื่องแถมหุ่น C Artemis แน่ๆ แล้วก็จะมี สามดาวตัวแจก สามดาวตัวแจกเนี่ยจะเป็นตัวน้องเมย์ เมย์ที่เป็นเด็กเสิร์ฟในร้านกาแฟนะครับ แล้วก็จะมีแจกเพชร หนึ่งพันห้าร้อย เพชรจากการล็อกอินโบนัสในช่วงกิจกรรมนะครับ ส่วนตัวอีเวนต์นั้นเนี่ยจะเป็นอีเวนต์จำลองยุทธการนะครับ จำลองยุทธการในที่นี้ก็คือให้เราทำการผ่านด่านในแต่ละด่าน ซึ่งจะมีทั้งหมด ยี่สิบ ด่านนะครับ ซึ่งในแต่ละด่านเนี่ยเราจะใช้นักบินคนเดิมไม่ได้ สมมุติว่าผมส่งตัวท็อปทั้งทีมไปในด่านแรก และด่านต่อไปอ่ะผมจะใช้ตัวท็อปท็อปที่ผมปั้นมาไม่ได้อีกแล้วนะครับ แต่มันก็จะมีกรณียกเว้นนะครับ อย่างเช่น ถ้าเราทำการสุ่มได้ตัวหน้าตู้ของอีเวนต์นี้ ซึ่งนักบินในตู้เนี้ยมันจะได้รับอภิสิทธิ์ในการเล่นได้ทุกด่านโดยไม่มีข้อแม้ อ่า ซึ่ง สองตัวนครหน้าตู้ในเขาเนี้ยถือว่ามาสองตัวเลยนะ แถมหุ่นยนต์ด้วย ก็คือตัวของ อ่า โรเซ่นะครับ ที่เป็นคิงไทแถมหุ่น C Artemis ซึ่ง C Artemis เราจะได้จากการเอาธงเอาธงอีเวนต์ไปแลกนะครับ ไปแลกในช็อปได้ แต่ถ้าคุณสุ่มได้โรเซ่ก็จะได้ C Artemis อีกเครื่องเช่นกัน เหมือนกันเลย เออ ต่อมาจะเป็น นักบินที่ชื่อ Ash Phoenix ที่มาพร้อมกับหุ่น C Apollo นะครับ ซึ่งตัวของ Ash นั้นเป็น Queen Type นะ โอเค ถ้าถามว่าสองตัวนี้มันมีความพิเศษยังไง ที่มีความพิเศษจริงๆคือตัวหุ่น อ่ะ ปกติผมเคยพูดในไลฟ์ใช่ไหมว่า ถ้ามันมีการแค่เพิ่มนักบินแล้วก็เพิ่มหุ่น ก็อาจจะข้ามหุ่นไปเพราะว่าผมไม่ได้แคร์อยู่แล้วนึกออกไหม แต่ว่า มันมีข้อยกเว้นอยู่อย่างหนึ่ง ถ้าหากคุณเอา C Artemis มาวางทับตัว C Apollo ที่กำลังต่อสู้อยู่นั้น มันจะรวมร่างเป็น C Ortigia ได้ ใช่ฮะ เราทำตามแบบอนิเมะได้เลยนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นกิมมิคใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนในเกมนี้ นั่นก็คือกิมมิคระบบรวมร่าง นะฮะ เรียกได้ว่าเป็นของใหม่เลย ใครๆก็อยากเล่นทั้งนั้นแหละนะฮะ โอเค ตัวอีเวนต์เนี่ยจะมีวันที่สิบ จนถึง วันที่สิบ สิบแปด สิบเก้านะครับ ประมาณนี้ ซึ่งวันที่สิบเก้าเนี่ยมันจะเป็นอีกอีเวนต์หนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็จะมีตู้ไซส์ B เออผมลืมพูดไป อันนี้คือตู้ไซส์ A ส่วนอันเนี้ยตู้ ตู้ไซส์ B เนี่ยจะเป็นตัวของ Raspberry ที่เป็นตัวของซากุยะปลอมตัวเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านกาแฟนั่นแหละสี่ดาวนะครับ แถมยังมีเรื่องเกี่ยวกับ ลงด่านประจำวันได้อีกสองรอบ แล้วก็ใช้ stamina เพียงครึ่งเดียวนะครับ มันเป็นช่วงฟาร์มของนั่นเอง คือช่วงที่หลายคนรอคอยนะ พูดง่ายๆคือใช้ stamina ครึ่งเดียว เพิ่มจำนวนรอบอีกสองรอบ เป็นอะไรที่หลายคนรอคอยมากๆ เพราะจะได้ฟาร์มเงินฟาร์มทรัพยากรนะฮะ เพราะช่วงหลังวันนี้น้ำบิน limit มาเพียบเลยนะครับ อ่ะ แล้วก็จะมีแพ็กเกจสำหรับคนที่อยากเติมแพ็คของโรเซ่นะ ซึ่งเราก็ไม่รู้รายละเอียดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวต้องรอดูอีกที โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับอีเวนต์ collabo กับโรเซ่